วันนี้พี่นายจะมาทำอะไร
อยากกินมาม่า
กินยำยำช้างน้อย โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะเริ่มแกะก่อนนะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็ซื้อมาจากไหนนะ แม่ก็สั่งซื้อออนไลน์ครับ แล้วก็เขาก็ส่งมาให้
ออน ออนไลน์
ในหนึ่งห่อมีกี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
หก แล้วก็มี มีการ์ดด้วย การ์ดเป็นแบบนี้
ก็
ใช่ครับ
ก็จะเป็นรูปอะไรอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมากินกันนะ
ก็เป็นรูปการ์ตูน
ใช่แล้ว
มันเป็นรูปการ์ตูน มันเป็นรูปการ์ตูนเลยอ่ะ
ใช่แล้วครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเท กิน กินหนึ่งห่อก่อนนะ เอาการ์ดออกมาก่อน กินหนึ่งห่อก่อนนะครับ กินไหม
กิน
อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่แกะให้แล้วน้องเทนะ
นี่อันนี้มีการด้วย
ฮะ
มีการเอาไว้ใช้อย่างเงี้ย
ใช่ มีการ์ดก็เอาไว้เล่นได้ อันนี้เดี๋ยวแกะเลยนะครับ อันนี้ก็แม่ก็ต้องทำเป็นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อน แล้วต่อไปก็เท อ่ะพี่นายเทไหม
เจ
เทเลยคร
เจัเลย
บ เทลงในชามเลย
โอ้ อุ้ยมีเครื่องบุมด้วยเก็บเครื่องบุม
โอเค แล้วก็มีเครื่องปรุงด้วย
เครื่องบุมออกไปใส่มาม่า
อันไหนลองชิมดูลองชิมดู มาม่านี้เราไม่ต้มน้ำนะ <laughs> เราจะกินดิบๆ